สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนนะคะในรายการ
Hello School
กับสตาร์ค่ะ
พันษาค่ะ
ใช่ค่ะรายการ Hello School นะคะ ก็เป็นรายการที่จะพาทุกๆคนเนี่ยไปบุกไปป่วนทั่วทุก area ของโรงเรียนเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาบุกกันที่โรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์นั่นเองค่ะ
เย้ บอกเลยนะคะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยคือแบบสีสันสดใสมาก
ใช่แล้ว
ใช่แล้ววันนี้เรามีอะไรพิเศษคะ
วันนี้นะคะในช่วง School Attack เนี่ยก็คือเรามีสองหนุ่มดาว TikTok ก็คือหนุ่มป้ออัสสัมนะคะ และคุณไกด์โปโกโร่นั่นเอง ที่จะมาร่วมสนุกกับเราด้วย
อันนี้คือเรียกได้ว่ายิง teaser เลย
ใช่แล้ว
เพราะว่าบอกเลยวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วง School Pop ซึ่งเราก็จะต้องไปตามหาสาวป๊อปแล้วก็หนุ่มป๊อปนั่นเอง
ใช่โดยเราจะแข่งกันหานั่นเอง
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาสาวป๊อปแล้วก็หนุ่มป๊อปกันเลย
จากพี่ป้อไปค่ะอาสัมชาญหวานเจี๊ยบรู้จักไหมมากันไกลมากๆเลย
มากันไกลแล้วก็ยังพาสองหนุ่มหล่อ
ติดตามช่อง mono29musicstation ด้วยนะคะทางช่อง YouTube ก็จะมี rerun ให้น้องๆก็สามารถไปรอดูโรงเรียนของตัวเองได้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่างไหม
ว่างค่ะว่าง
เราชื่ออะไรก่อน
ชื่อน้องพันธ์ค่ะ
น้องพันธุ์นี่เรียนสายไหนครับ
สายการเรียนนิเทศศาสตร์
พูดเก่ง อย่างนี้พูดเก่งแน่ ขอหนึ่งเพลงที่เข้ากับ status หนูในช่วงนี้หน่อย
ไม่อยากเหงาแล้วของพี่อิงค์วรันธรค่ะ
ไม่อยากจะเหงาแล้ว ฉันไม่อยากจะเหงาแล้ว ถ้าเธอได้รู้คงจะดี
ก็คือสถานะตอนนี้ของเราคือเป็นไงคะ บอกกล้องเลย
โสดค่ะ
นี่แล้วเหงาไหม
เหงาไม่อยากเหงาแล้ว
บอก 3 ข้อ green flag สำหรับเราหน่อยค่ะ
อยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ น่ารักอบอุ่น กวนๆมึนๆค่ะ
เอ้ยพี่ก็กวนๆแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะ เพราะว่าพี่ไม่เปิดแอร์นอน พี่ไม่เปิดแอร์นอน ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่พี่ไกนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เกิดหรือเปล่าอยากให้แปลวับ IG สำหรับแฟนๆหน่อยค่ะ
PXNCH_3 ค่ะ
ความรักเต็ม heart heart Riding horizon with you you
สวัสดีครับว่างหรือเปล่า
กำลังเล่นดนตรีอยู่ครับผม
อ่ะขอถามหน่อยละกันชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีครับชื่อชินครับ
นี่
สวัสดีครับ ชื่อนโมครับ
ทำไมถึงมาชอบเล่นแบบดนตรีคะ
รู้จักกันก็เลยแบบเฮ้ยเห็นคนนี้เล่นกีตาร์ได้ผมร้องเพลงได้เรามาเล่นด้วยกันดูไหม
สเปคเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะขอหนึ่งเพลงที่เข้ากับ status ในตอนนี้หน่อย
ช่วงเวลาของสวีทอโลครับ
ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน
ธิดาประจำอำเภอครับ
จะไปเรียนร้องเพล งลูกทุ่ง
ให้บอก 3 ข้อ Green Flag สำหรับน้องหน่อยค่ะ
สบายใจครับผม ยิ้มหวานครับชวนคุยเก่งครับผม
ใส่แว่นครับ น่ารักครับ มีเหตุผล
เฮ้ย
มีคนในใจไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
เอาจริงๆ เอาจริงๆ เอา
ขอไม่บอกเลย
นะโป๊นะ แล้วบอกว่าไม่มี แล้วบอกว่าไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
แล้วบอกว่าไม่มี
อยากให้แปะวับ IG สักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ของผมคือ PUN ดุดเอ๊ะเอ๊ะ
ดุด
ผมเอาดอทผสมจุดอะดุดดุดดุด PUN.yakorn ครับ
CHINCHAN_4 ครับ
ดุดนะจำไว้
ดุดดุดดุด
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
และตอนนี้นะครับผมได้ยึดไมค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะไปหาสาวป๊อปอีกคนนึงมาสัมภาษณ์คู่กับผม เฮ้ย อันนี้สาวป๊อปหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่โอ้ยไม่ใช่หนู
ตอบเหมือนพี่เลยเมื่อกี้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไป
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เจอผู้โชคดีของเราแล้ว
ชื่อนาเนยค่ะ อยู่ม .5/1 อยู่สายวิทย์คณิตค่ะ
ชื่อชานมนะครับ อยู่6/3ครับ สายการเรียนนิเทศศาสตร์และศิลปศาสตร์ครับ
ถ้างั้นขอหนึ่งเพลง
Last Train ครับ ของพี่อิงค์วรันธรครับ
You made me miss my last train พลาดขบวนสุดท้ายเที่ยงคืนแล้วอยู่ตรงที่เดิมกับเธอที่เดิมไม่ยอมกลับ
สักท่อน
เฮ้ยพอแล้วเหรอพอเลยพอเลยรอให้โอกาสให้โอกาส
ผมจำได้แค่นั้นแหละครับ
โอเค มา
จีบตอนนี้ของพี่พอชค่ะ
ตอนนี้มีใครที่ควงทุกวันช้ากว่านั้นระวังไม่ทันใจ
แล้วยังไงนะคะ
จีบตอนนี้มีใครให้ควงทุกวัน
ได้ครับ เฮ้ยสามข้อ green flag สำหรับตัวเองหน่อย
สูงค่ะ แข็งแรง
มี character ของตัวเอง
เป็นคนนิ่งๆไง
เฮ้ย
เฮ้ยใส่เสื้อสีฟ้า
เฮ้ย และ green flag ของเราใส่กางเกงสีแดง
โจกระเบน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ตัวเล็กครับ หมวยครับหมวย ใส่แว่นด้วยครับ
ไปเดทจ้า
เดี๋ยวให้ฝาก IG หน่อยไป IG
nanoei_ ค่ะ
CHANOMRRY ครับ
โอเคค่ะ
มองว่าฉันยังรักเธอเสมอ มันยังคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป เจ็บปวดที่ฉันเองพูดได้ แค่ใน ใจ จะรู้จะพูดออกไป เธอคงจะไม่ย้อนคืนมา
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชาหอมค่ะ
เป็นพี่น้องกับชานมเมื่อกี้ป่ะเนี่ยโอ้ชานนท์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออชานมชานมถูกแล้ว ขอหนึ่งเพลงที่เข้ากับ status ในช่วงนี้หน่อย
สถานะโสดค่ะ
ใช่ใช่แล้วโสดแต่ว่าเพลงอะไร
เพลงชื่อ Status โสด
อ๋อ
เพลงชื่อ
เดี๋ยวนะ เพลง Status โสด
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
คนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
ขอ green flag หน่อย
สูงขาวตี๋แค่นี้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวให้แปะ IG หน่อย
CHAXN_2 ค่ะ
ขอบคุณมาก bye bye
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบอร์ดี้ครับ
ขอหนึ่งเพลงให้กับ status ตอนนี้หน่อย
ท้ายปี Only Monday ครับ
เฮ้ย
ส่งท้ายท้ายปีที่โชคไม่ดี ความรักของเราได้มีชิ้นดี
green flag หน่อยได้ไหมสามข้อ
น่ารัก friendly ขี้เล่นครับ
หู
เขาเลยนะ
ไม่แบบนี้ได้ไหม
ได้ได้น่ารัก
เฮ้ยไอ้บ้า
ไม่ขี้เล่นนี่เล่นขี้
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ มางั้นเดี๋ยวให้แปะ IG หน่อยค่ะ
SURACHETZA_ จุดครับ
Crazy love ครับ Crazy love มองกี่ครั้งใจจะระเบิดแค่มอง
และในช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็ไป School Pop กันมาแล้ว แต่ว่าความป๊อปความปังเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วง
ช่วง School So Cool นั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่เรานะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปบุกหาของดีในแต่ละโรงเรียนนั่นเอง และของดีของเราในวันนี้นะคะ ก็คือวง Cover Dance ค่ะ จากโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้พวกเขาแนะนำตัวทักทายแฟนๆสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา We are Freestyle สวัสดีค่ะ บูมฟรีสไตล์ค่ะ เป็น leader ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ฟรีสไตล์
สวัสดีค่ะ จันเจ้าฟรีสไตล์
น่ารักกันมาก
ใช่ อยากรู้เลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการ cover dance แต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
บูมเข้า cover dance ตอนม.2 ค่ะ เพราะว่าโดนชักจูงมา ก็เลยได้เข้ามาเต้นเป็น cover dance ในทุกวันนี้ค่ะ
ของหนูค่ะ หนูเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้ว แล้วแบบพอเข้ามาเห็นมันมีชุมนุม cover dance หนูก็เลยลองเลือกสมัครดู แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองยังทำได้ไม่เต็มที่ค่ะ เลยออก แล้วทีนี้เหมือนพี่วูเขาก็มาชวนหนูไปเต้นไปแข่งค่ะ
แต่แล้วพี่บูมช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็เลย
นี่คือคนพาเข้าสู่วงการโอ้โห
ใช่
เป็นคนที่ชอบเต้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว พอหนูได้เข้ามาที่บางแก้วประชาสรรค์เนี่ยหนูก็เริ่มเต้นแต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ค่ะ แต่หนูรู้จักกับพี่บูมค่ะเขาก็เลยแบบเห็นหนูออกไลน์อะไรอย่างนี้เขาก็เลยออก ก็เลยมาชวนมาออกงานออกเต้นไปแล้วก็ไปแข่งค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยก็คือมีการพูดถึงการแข่งขันด้วยใช่ไหมอยากรู้ว่าไปได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ
เรานั้นไปแข่ง cover dance ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่โรบินสันค่ะ
ไปไกล
แล้วอยากรู้เลยว่าแต่ละคนน่ะแบบต้องมีไอดอลเป็นของตัวเองแน่เลยเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเต้นอะเนาะ
Inspiration
4EVE ค่ะก็คือพี่ไมค์ค่ะ
T-Pop สาวของเรา
ใช่ชอบพี่ไมค์มากเพราะว่าพี่ไมค์ลายเต้นดุดันมากแล้วส่วนตัวหนูก็ลายเต้นดุดันเหมือนพี่ไมค์ก็เลยมีพี่ไมค์เป็นไอดอลนั่นเองค่ะ
aespa เท่านั้นค่ะแบบ
วงตัวแม่
ใช่ค่ะเพราะว่าไอดอลที่หนูเป็นชอบคือจีเซลค่ะเพราะว่า จีเซลเป็นคนที่น่ารักเต้นแข็งแรงลายเต้นแบบดีมากเลยค่ะหนูเลยชอบจีเซลค่ะ
ส่วนหนูชอบนิกกี้วง ENHYPEN ค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ ENHYPEN จะมีการเต้นอะไรอย่างเงี้ยลายเต้นนิกกี้มันจะแบบเด่นออกมา
ด้วยความที่เขาเต้นมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
น้องโตแล้ว
โตแล้วตอนนี้คือแบบหล่อมากตอนนี้ อยากให้แต่ละคนอะโชว์เพลงของตัวเองและพร้อมจบด้วย Ending Fairy หน่อยค่ะหนูรองเท้าเขานะคะเสื้อ
ถูกต้องมาก
เออเออ
เออเออ
เออเออเออเอาให้แว่นหลุดเอาให้แว่นหลุด
นี่เออ
เออ
โอ้โห
โคตรหล่ออ่ะ
นี่
เอ้ย
วีก็
ใส่ให้สุดใส่ให้สุด
เนี่ยไม่ผิดหวัง
คว้ามาเออ
คือไม่ผิดหวังเลยเลิศเออล็อกท่าแบบหลุดแล้วแขนหลุดแล้ว
จีเซลป่ะคะเนี่ย
คือกล้องหนูจะ
จีเซลมาเอง
เซลค่ะ
เออจิกแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยก็คือช่วง School Attack เรามีสองหนุ่ม TikToker มาร่วมเล่นเกมกันด้วยจะสนุกขนาดไหนเราดูเลยค่ะ
Thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. All the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children's laughter fills the air. And all I want for Christmas is you.
Launch this that launch, you just touched down in LA. Pretty girls don't do drama unless we wanna. It'll be depending on the day. Pretty girls picking a defender. No, I'm a defender. Never let it catch no stray. This that pretty girl mantra, she's that stun. I make you wanna swing both ways.
I like bad girls like you. เธอสวยที่สุดใน party เธอที่มาประกบ your body เธอรู้ไหมว่าฉันต้องการเธอ Oh อย่าทำให้ฉันต้องการ 'Cause it's yeah.
และผ่านมาแล้วนะคะกับช่วง School So Cool บอกเลยค่ะว่าความสนุกเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอน เพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วง
School Attack นั่นเองค่ะ
เย้แล้ววันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้หนุ่มๆ TikToker มาร่วมเล่นเกมกับพวกเราด้วยค่ะ
เย้และไม่ใช่แค่นี้นะคะ นอกจาก 2 หนุ่ม TikToker แล้วเนี่ย เรายังได้ตัวแทนเพื่อนๆ จากโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์มาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยค่ะ
เกมของเราในวันนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
รักเท่าไหนใส่เท่านั้นนั่นเองค่ะ
เย้ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยดีกว่าค่ะ Let's go.
เกม รักเท่าไหนใส่เท่านั้น ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนสลับกันเทน้ำ ห้ามล้นแก้ว ทีมไหนทำน้ำล้น มีบทลงโทษรออยู่นะจ๊ะ
พวกเราแก๊ง
บางแก้วหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับพวกเราฝันร้ายบางแก้ว มาครับไปจูบใครเล่นก่อน1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3มาครับ เอาล่ะ แล้วผมเอาจริงด้วย
พี่ชายใจเย็นๆนะพี่ชาย
เอาคือล้นเลยไหมรอบแรกยังนะยังนะ
ให้ได้เล่นกันหน่อยเฮ้ยใจเย็นๆบอกว่าใจเย็น
ให้เด็กได้เกิดให้เด็กได้เกิด
คือไม่กะให้ใครเล่นเลย พี่ป้าไม่ต้องรีบ คือรีบเกินชีวิต
ไอ้หนุ่มเอาดี
ๆเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
bro ใจเย็นนะ bro
เอาละ
เอ้ยโอเคโอเคโอเคเอ้ยเยี่ยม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 
อย่าแพ้นะ
หยิบเทนะอย่าหยิบกินนะ อย่าหยิบกินนะโอเคโอเค
คือถ้าเทเหมือนจะยกทั้งอันเลยอ่ะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยยังไม่ทันเล่นเลยนะ
เฮ้ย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  ยังค่ะยังไม่ได้มีอะไรเลย
ยังเหลือพิธีกรนะยังเหลือพิธีกร
ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
พิธีกรยังไม่ได้เล่นเลยนะ
เฮ้ย ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเอาหน่อย
พันษาน้องรักเราทำงานด้วยกันก็สักพักนึงแล้วนะ
ไอ้หนูเอาหน่อย
พันษา
เอาให้โอ๊ย ไม่ลำบากพี่ไงสินะ
ลำบากลำบากอะไรละ
เดี๋ยวตายเอง
บอกว่ารักเท่าไหร่ใส่เท่านั้น
ล้นเลย
รักเท่าไหร่ใส่เท่านั้น
ล้นเลยพี่ไม่อยากเป็นคนแพ้โอ้โห
ย
พี่อย่าขยับมันจะล้นแล้ว
ล้นเหรอ
เดี๋ยวชนโต๊ะนะลูก
พี่ไก่ไปพี่ไก่สู้เขา
นี่แค่นี้ก็สั่นแล้ว เฮ้ย เอา เฮ้ย ยัง
ก็นี่ไงฝันร้ายพวกพี่นั่นแหละ
ไอเดี๋ยวพวกเองไม่ได้เล่นนะ
ลองเชิญเราทู
เอาก่อนเลย
พี่ว่าใจเย็น
เฮ้ย
รักเท่าไหร่
เทเซฟ
รักเท่าไหนใส่เท่านั้นพี่ไก่
แต่พี่หลับตาเทเลย
ไม่ต้องรักกันมากหรอกเราเพิ่งรู้จักกัน
รอบนี้เบาๆรอบนี้เบาๆรอบนี้เบา
ไม่ต้องรักกันมาก
ๆรักเท่าไหร่ใส่เท่านั้น
เล่นนานๆเล่นนาน
เบอร์ดี้เอาหน่อยเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ 3 in 1
เออ
ทุกคน
ๆสาวสวยมือหนักคนเนี้ย
ทุกคนเล่นแบบ
มือหนัก คือเธอมือหนักจริง
หน้าตาน่ารักมากแต่เล่นเกมอย่างโหดอ่ะ
อันนี้ก็คือ
นิ่งๆพ่อหนุ่มมาดนิ่ง
นิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยรักกันมากเนี่ย
รักกันเกิน
เอาเรื่อง
ไปจีจี้
จีจี้
ยังไงยังไง
มากดิจี้
เฮ้ยรอบนี้มันมีให้เล่นเยอะอ่ะ
เหรอภาษา
งั้นเราตัด
รักภาษา
รัก
ภาษามาก
เหนื่อยดูก่อนอ๋อพี่ป้อ
เฮ้ยใจเย็นๆพี่
เฮ้ย
รักมาก
นิดเดียวนิดเดียว
มาก
เกือบแล้ว
มันเริ่มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาก
มันเริ่มแล้วอ่ะ
พี่ไก่
นี่
พี่ไก่
มาน้อย
Play safe play safe
Bro ใจเย็นนะ bro
Bro bro ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หยดเดียวอ่ะน้อง หยดเดียวก็นับแล้ว
ฉันเสียวสาวน้อยคนนี้มาก
สาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยมือหนัก
สาวน้อยมือหนักเกินแม่ โอ้ยใจเย็นๆนะเธอไม่ต้องรีบหรอก
สาวน้อย
เฮ้ยหกป่ะโอ้ย
โคตรโหด
รอบนี้มือเบาหน่อย
โดนแล้วตานี้
พ่อหนุ่มมัดนิ่งของเรา
เฮ้ย
มือก็นิ่งเหมือนหน้า
จริงเหรอพี่สั่นอยู่นะ
มือนิ่งเหมือนหน้าว่ะ เอ้ย
จีจี้ไป
อุ้ย
จีจี้ไป
ตอนวางแก้วอ่ะ
ยัง
โอ้ยปิ่มแล้วว่ะ
ยังมันได้อีกยังได้อีกมันได้อีก
ไอ้หนูพี่ว่าเองว่ะ
ยังพี่ไก่ไม่เชื่อมั่นในตัวน้องเลย
เฮ้ย
สตาร์รักกันเกิน
เฮ้ยไอ้หนูเฮ้ยไอ้หนูพี่ว่าเองว่ะ
โดนแล้วตานี้แหละ
ขอดูตรงนี้หน่อยนะอยากเห็นนะ
มันเริ่มแล้วโห ยัง
โอ้ย
พี่ป้อ พี่ป้อ
พี่ป้อ
โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อย่างชายเมียงเชียงใหม่ชายเลียงเชียงรายชายสี่หมี่เกี๊ยวเลยขับให้พี่หน่อยเร็ว โอ้ย
พี่ไก่ อย่าให้มีพี่ไก่
ชายสี่มีเกี๊ยวอะไร
พี่ไก่อย่าให้มีครั้งที่สอง
ก่อกวนก่อกวน
เฮ้ย
ชายเมียงเชียงใหม่มาต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอ่ะ
ยัง
โอ้โห
อ้าว เรียบร้อยนี้เรียบร้อยเลย
วิรุธ
เฮ้ยเฮ้ย
หล่นยังโอ้โห เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ทีนวันไป
ความหวัง
ว้าย
เฮ้ย
มันใกล้แล้วอ่ะมันใกล้แล้วอ่ะ
น้องเหลืองของพี่
เออ
น้องเหลืองของพี่ใจเย็นๆ
อุ้ยมันปริ่มแล้วอ่ะ
หนูมีแฟนยังจ๊ะ
โอ้ย
โอ้ย
ลุ้นอะ ลุ้นนี่พ่อหนุ่มหน้านิ่งของหนู ไปจัดไป
โอ้โห
หน้านิ่งแต่อาจจะใจสั่น
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยังเลยเฮ้ยเทอีก
เก่งมาก
เรียบร้อย
เธอใจเย็นนะ เธอใจเย็นนะ
วิหล่นได้แล้วมั้ง
ไหวหนูไหว
ใจเย็นๆใจเย็นนะใจเย็นนะ
หกเลยกินเลย
หกได้แล้ว
เฮ้ย
หกก็เช็ด
เฮ้ยเหมือนล้นอ่ะ ล้นหรือเปล่า
เฮ้ยอย่ากระแทกพื้นเยอะเดี๋ยวมันล้ม
อย่าหายใจทุกคน ทุกคนอย่าหายใจ
จีจี้
จีจี้ จีจี้
เอาอย่ากวนอย่า
ไม่กวน
จีจี้โอ้โห
เป็นเกมที่ลุ้นที่สุด
จีจี้ทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะ
เกมที่ลุ้นที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา
เรียบร้อยว่ะ
ทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานจริง
หวานเจี๊ยบไป
ตา ตา
ไม่ต้องเรียกฉันหรอก
ตา หวานเจี๊ยบเลยปะ เฮ้ยมันได้อีก
เฮ้ย
โอ้ย
แล้ว ลดแล้วดิ
ยัง
มันโห เช็คก่อนไหม
สิกมามีปัญหากับพี่เหรอครับ
เล่นเยอะก็ไม่คิดว่าจะมาถึงแบบ
พรรษา
ให้มันจบนี่แหละ
ให้มันจบที่3 เดือน
นิ่งนิ่งนิ่ง
ว้าย ว้าย ไม่หายใจแรงไปนิดนึง และตอนนี้นะคะเราก็แข่งขันกันเสร็จแล้ว บอกเลยว่าเราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ นั่นก็คือทีม
บางแก้วหวานเจี๊ยบ
บทลงโทษวันนี้ง่ายๆค่ะ ก็แค่ให้จับคู่กับคนที่ชนะนะคะแล้วก็ชมคนที่ชนะจนกว่าคนที่ชนะจะพอใจ
ได้เลยถนัดเลย
ถนัดเลย
เพราะที่เราบอกเลยว่าถึงจะชื่อฝันร้ายแต่ปากหวานมาก
นี่ น่ารักนะเรียนเก่งใช่ไหม น่าเรียนเก่ง โง่เฮงดีเลยหนูนี่แบบ เฮ้ย ดอกไม้นี่พี่แยกไม่ออกนะว่าดอกไม้กับหนูอันไหนน่ารักกว่ากัน แล้วหนูพอใจยัง โอ้โห คนอะไรทำไมมันโอ้โหมันเก่งมันสวยดีขนาดนี้หนูพอใจพี่เถอะ โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
เอ้ย
แววตาพี่แม่งสวยว่ะ
เฮ้ย
ผมพี่แม่งหยิกเป็นเอกลักษณ์อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
อันนี้ได้
เนี่ยเจาะมาปะเนี่ย
เอามาไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะ
ไม่เจาะ หนวดก็สวยนะ
จำหนวดอยู่
ติดใจกันหนวดตอนนี้
ชอบหนวดนะเนี่ยเราอะ
คอขาวอ่ะอุ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยแปลกละ
ไม่แบบบางทีมันก็แบบมีเผลอมองสบตากันเลย
ไม่ใช่เราชนะ
อ้าวเหรอ
ต้นสเปคผมอ่ะ
โอ้ย
รออยู่นะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยพี่เป็นไรเนี่ย
ไม่พี่เฮ้ยพี่เป็นไรเนี่ย
น่ารักไหมแบบนี้ ถ้าแบบนี้เต็ม100แล้วให้ความน่ารักเขาเท่าไหร่
ไอ้หลาเลย
เฮ้ย
ทีมหนูทีมหนู
ว้า
ที่ส่งมาจากฟ้าเจ็บไหมครับ พี่เป็นนางฟ้าไม่ใช่หรอ
ไงเจอพิษหนุ่มซึ้งเข้าไป
หนุ่มซึ้ง
โอเคพอ
เฮ้ย
หนูวันนี้หนูอยากจะมีเรื่องบอกพี่บูมากวันนี้
ทำไมมันเป็นแนวนั้นไปอ่ะ
วันนี้พี่บูสวยมากบุคลิกภาพสวย แว่นก็สวยนะคะ
ถ้าวันนี้เขาได้มงจะยินดีกับเขายังไงบ้าง
ก็ ถ้าพี่บูได้มงหนูก็ยินดีด้วยแต่หนูก็แอบนอยเศร้านิดนึงที่หนูไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าให้ไหมเขาสมมงไหม
ก็สมอยู่
สมอยู่
สมอยู่
อันนี้สมยอมมาก
สมอยู่
หนูก็มี สิ่งที่อยากจะบอกพี่บูอยู่ค่ะว่าสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกพี่บูว่า น้ำแดงหวานเจี๊ยบมากค่ะ
เฮ้ย
มองตามองตามองตานะ อยากถามก่อนเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรคะ
ต้องมีข้าวอะไรเหรอ
กินข้าวกับอะไร
ต้มยำต้มยำ
อ๋อต้มยำก็ว่าทำไมน่ารักขนาดนี้ กินข้าวต้มยำมานี่เองต้องกินบ้างแล้วจะได้น่ารักบ้าง เห็นคุยกันว่าจะเข้ามสวใช่ไหมเรียนมสวเหมือนกันเข้าเลยก็ดีจะได้เจอกันบ่อยๆ
อันนี้เอาจริงนะเนี่ย
เฮ้ยอะไร
ไปทุกผมเอาจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง เป็นไง
เอาพอใจแล้วพอใจแล้ว
เอาวันนี้นะคะ ก็เล่นเกมกันแบบสนุกสนานมากๆบทลงโทษน่ารักมากๆเลยทุกคนสนุกไหมคะ
สนุกครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะสองหนุ่มหล่อด้วยค่ะ อยากเจอพี่อยากเจอพี่สัมภาษณ์นี่ต้องไปแถวไหนคะ
เจอกันได้ที่สยามครับทักกันได้ทักพูดคุยกันได้เลย
นี่ค่ะก็ทุกคนสามารถไปหาพี่ไกด์ได้ที่สยามนะคะ แต่นอกจากนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆจากโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ด้วยที่มาร่วมเล่นเกมกันในวันนี้ ขอบคุณค่ะสนุกไหม สนุกมากเลยขอทำท่าสนุกหน่อยท่าสนุก
สนุกยัง สนุกแล้วสนุกแล้วสนุกแล้ว
สนุกแล้วเขาสนุกของเขาแล้วใช่
เป็นคนนิ่งๆเฉย
ใช่แต่ว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะในรายการ Hello School นะคะ รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปบุกไปป่วนทั่วทุก area ของโรงเรียนเลยค่ะ และทุกคนนะคะสามารถพบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ ทางช่อง mono29musicstation นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และครั้งหน้าค่ะพวกเราจะไปบุกไปป่วนโรงเรียนไหนก็ต้องรอติดตามเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
เย่
5 โมง 20